สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราก็จะมา ผ่าทุเรียน ลูกนี้ เก้ากิโลครึ่งนะครับเกือบสิบกิโลนะครับซึ่งตัดมาจากต้นเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับที่ดูอยู่นะครับ ตัดมาจากต้นนะครับแต่ลูกนี้มันยังไม่สุกนะครับ คำว่ามันยังไม่สุกนะครับ นะครับมันยังไม่สุกนะครับ แต่เราจะมาผ่าลูกนี้ก่อน ลูกนี้ประมาณ ห้ากิโลกว่าๆนะครับ ครับลูกนี้นะครับห้ากิโลกว่าๆนะครับ ผ่าทุเรียนก็เจ็บมือหน่อย เสียงพัดลมมันเข้าไม่รู้ เดี๋ยวลองดูเช็คเสียงก่อน <coughs> ใหม่นะครับ สวัสดีและสวัสดีนะครับ ทุเรียนลูกนี้เก้ากิโลครึ่งนะครับซึ่งตัดมาจากต้นเมื่อวานนะครับเราไปถ่ายรายการเมื่อวานวันที่สิบเก้าวันนี้วันที่ยี่สิบนะครับ ลูกนี้เก้ากิโลครึ่งนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมดูอยู่นะครับ มันแต่ว่ามันยังประมาณอีกสองวัน สองถึงสามวันนะครับถึงจะกินได้นะครับแต่วันนี้เรามีลูกที่สุกแล้วนะครับ ลูกที่สุกแล้วนะครับ ลูกนี้ประมาณห้ากิโลครึ่งนะครับ คือทุเรียน ในเดือนเดือนนี้เดือนตุลาใช่ไหม จริงๆมันเป็นทุเรียนนอกฤดูนะครับ เป็นทุเรียนที่ไม่อยู่ในช่วงของทุเรียนดังนั้นก็เป็นทุเรียนที่ มันเหมือนกับว่า เกษตรกรเนี่ยเขาพยายามที่จะทำทุเรียนให้ มีลูกอ่ะไม่ตรงกันนะครับ ถ้าเกิดช่วงที่เราเคยกินทุเรียนจันทบุรีทุเรียนอะไรทั่วไปที่มีเยอะๆนะครับ อันนั้น ก็บางทีราคาโลนึงประมาณร้อยยี่สิบ ร้อยสิบบาทหรืออาจจะไม่ถึงร้อยก็มีหรือร้อยยี่สิบ สองร้อยนะครับแต่ทุเรียนหน้านี้นะครับก็จะ ราคา ราคาก็อาจจะแพงอยู่นิดนึงนะครับ อาจจะแพงอยู่นะครับ อันนี้นะครับ โอ้โหลูกเหลืองเลยนะครับลูกเหลืองยังยังไม่ได้ยกให้ดูนะครับเดี๋ยวขอเอาถุงพลาสติกออกก่อน นะครับแล้วก็ผ้ารองนะครับนี่ ลูกนี้ห้ากิโลกว่านะครับ ลูกนี้ห้ากิโลกว่านะครับท่านผู้ชมเลย อือหือนะครับหอมชื่นใจนะครับ ลูกนี้ห้ากิโลกว่านะครับเดี๋ยวเราต้องไปหาอะไรลองอ่าท่านผู้ชมจะได้เห็นกับเราด้วยนะครับ ท่านผู้ชมจะได้เห็นกับเราด้วยนะครับ ตอกทุเรียนนะครับนี่ นะครับ คือ ทุเรียน ที่เรากินอยู่นี้นะครับ เราก็จะใช้สารปรับปรุงดิน นะครับ ยี่ห้อ แหวนทองนะครับแล้วก็ยี่ห้อจรัญงามดี แล้วก็ยี่ห้อ วานแดงนะครับสามแบรนด์นี้นะครับก็คือคุณภาพก็ไม่ต่างกันนะครับ นี่นะครับเราก็ได้ไปถ่ายรายการมาด้วยนะครับท่านผู้ชมที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือเป็นทุเรียนที่ บอกสุดยอดจริงๆนะครับเป็นทุเรียนนอกฤดูนะครับ ท่านผู้ชมอยากเห็นแล้วใช่ไหมครับผมจะปอกไง แถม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  แถมแถมแถม ผมจะปอกได้กินไหมเนี่ย อะไรลองหน่อย อืม ดัง ก๊อบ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 นะครับ เอาเอาผ้าผืนเล็กมาหน่อย สีน้ำเงินอ่ะ กลิ่นหอมเลยนะครับ ท่านผู้ชมอิจฉาผมไหมครับ เปล่าไม่ได้ไลฟ์ครับ ไม่ได้ไลฟ์กำลังจะไลฟ์อยู่ครับ กำลังจะไลฟ์นะครับ เดี๋ยวกันนะครับ ที่วางอยู่นะครับ สวัสดีและสวัสดีนะครับ ไหลแล้วนะครับ จะได้กินไหมเนี่ย ดึงม่านให้หน่อยมันสะท้อนแสง ว้าวโอ้ นี่นะครับ ออกมาแล้วขอจานด้วย อ่านะครับ ออกมาแล้วนะครับ โอ้โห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  อือ ยังไม่รู้ ผ่านมา ผ่านมาแล้วครึ่งหนึ่ง สวัสดีครับสวัสดีครับ กำลังผ่าทุเรียนครับ จริงๆ จริงๆนะครับมันมีลูกเก้าโลยังไม่ได้ยังไม่ได้ผ่านะครับรออีกสองวันนะครับ ทุเรียนนอกฤดูนะครับ ลูกเก้าโลหนักมาก <coughs> นี่ อันนี้คือลูกเก้ากิโลนะครับ เนี่ยยังไม่สุกนะครับอีกสองวัน อีกสองถึงสามวันนะครับ นะครับแต่เราผ่าลูกห้าโลก่อนนะครับ วันนี้มาจากสวนเลยนะครับทุเรียนมาจากสวนนะครับ ทุเรียนมาจากสวนนะครับ ยุงก็เยอะ มาครับมาครับมาครับมา สวัสดีครับ อาจจะเจ็บมือนิดนึงนะครับ ถึงบ้านแล้วนะครับ โอ้โห นะครับ นี่ นะครับ เป็นไงครับ นะครับ นี่นะครับ ภูเบลเลอร์นะครับ ว้าว นะครับ ลูกนี้ห้ากิโลนะครับ ดูว่าจะได้กี่ภูนะครับ ไปแล้วนะครับหนึ่งภูนะครับ หนึ่งภูนะครับ ยุงยุงยุงนะครับ ไปนะครับหนึ่งภูใหญ่ๆนะครับ อืม ต้องใช้แรงนะครับ โอ้โหทำไมเราแม่นอย่างเงี้ย แม่นมากครับ เห็นไหมครับ ปอกทุเรียนได้แม่นมากนะครับไม่โดนพูเลยนะครับ แต่ทุเรียนนี่เปลือกหนา ใช้แรงโอ้โห เปลือกหนามากครับเปลือกหนานะครับ มาเลยครับมาเลยครับ เขาบอกว่าเป็นทุเรียนเปลือกหนานะครับอันนี้ เป็นทุเรียนเปลือกหนานะครับ เจ็บมือ อือ โอ้ยนะนี่ครับ อื้อหือหอม อื้อหือ ทุเรียนเปลือกหนาจริงครับ ภูไม่เละเท่าไหร่ ปอกเสร็จแล้วครับ ปอกเสร็จแล้วครับทุเรียนนะครับอืม โอ้ยปวดแขน ปวดแขนนะครับ อันนี้ลูกนี้ห้าโลนะครับแต่เนื้อไม่เท่าไหร่เพราะว่า ทุเรียนลูกนี้มันเป็นทุเรียนเปลือกหนานะครับแต่รอกินทุเรียนลูกนี้เป็นหมอนทอง นะครับหมอนทองทางภาคใต้นะครับ ลูกหกกิโลไอ้ลูกเก้ากิโลนี้นะครับ อันนี้เป็นหมอนทองอันนี้ อ่า อันนี้เก็บจากต้นนะครับอันนี้เก็บจากต้นนะครับ ก็คาดว่าอีกสองวันนะครับก็คงจะได้ รับประทานกันนะครับ นะครับนี่นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้จบไลฟ์กันแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ โอ้ย สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านเขาทะลุนะครับอยู่บน บนเขานะครับข้างตีนเขาเลยนะครับ แล้วก็นี่คือสวนทุเรียนนะครับที่อยู่บน เขาทะลุแล้วก็อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ นี่คือต้นทุเรียนต้นนี้นะครับโอ้โหนะครับ ลูกดกมากๆนะครับ นับดูแล้วประมาณน่าจะ เป็นร้อยเป็นร้อยลูกนะครับ เนี่ย ทุเรียนเพิ่งกำลังออกออกลูกนะครับ เป็นทุเรียนของจังหวัด ทางภาคใต้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมนะครับ อีกไม่กี่เดือน คงจะได้กินทุเรียน ลูกโตๆนะครับ ซึ่งเราก็มาถ่ายเกี่ยวกับ สวนทุเรียนแล้วก็มากับปุ๋ยตาแหวนทองนะครับ ของคุณชนาธิปบุญคุ้มนะครับ วันนี้ท่านผู้ชมก็คงเห็นทุเรียนนะครับ ลูกเล็กๆน้อยๆนะครับ เนี่ยกำลังเจริญเติบโตเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ ทางช่อง HDTV Channel นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ ไม่ต้องสต็อปนะ ถอดไว้ อันนี้คือทีมงานของเรานะครับ ไหนครับน้าหอย อะไรครับ อะไร พูดสิทางภาพพูดให้เป็น
เปล่าครับ
บ่อน้ำรถเรียนเนี่ย
เรื่องนี้
ทุเรียนเดิมมันสูงมาก
ดีแล้วไม่ดี
คือถ้าจะซื้อเนี่ย ไว้ไว้ก่อน
สามปีก็โอเคแล้ว
ตั้งหัวต่อไป